สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DOCTEI Channel นะครับ พบกับพี่หมอเต้ยนายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่างนะครับ ห่างหายกันไปนานร่วม สอง สัปดาห์กว่าๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าพี่หมอยุ่งมากเลย แล้วก็ประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับ รถชนนะครับ แต่ตัวเองไม่ได้เป็นไรหรอกครับ ก็ต้องเอารถไปเข้าอู่ซ่อมเสียเวลาชีวิตวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ไปชนเขานะครับ ถูกคนอื่นเขาชนอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค วันนี้นะครับพี่หมอก็จะกลับมาพูดต่อใน เรื่องของมะเร็งเต้านมต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราพูดค้างกันไว้นะครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องของการรักษามะเร็งเต้านมนะครับ ว่ามีกี่วิธีมีอะไรบ้างนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพี่หมอก่อนนะครับผมครับ วิธีการรักษามะเร็งเต้านมนะครับ ณ ปัจจุบันนี้มีวิธีมาตรฐานอยู่ทั้งหมด ห้า วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง การผ่าตัด สอง การให้ยาเคมีบำบัด สาม การฉายแสงหรือรังสีรักษานะครับ สี่ การให้ยาต้านฮอร์โมน และก็ ห้า การให้ยา targeted therapy หรือยาที่ออกฤทธิ์จำเพาะเจาะจงนะครับ เราจะมาพูดกันถึงแต่ละวิธีแบบคร่าวๆที่เราจะเข้าใจง่ายถึงคอนเซปต์ของวิธีการรักษาของแต่ละแบบนะครับ การรักษาชนิดที่หนึ่งนะครับ ก็คือการผ่าตัดนะครับ เป็นวิธีมาตรฐานเลยนะครับ ในการรักษามะเร็งเต้านมนะครับ การผ่าตัดก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือการผ่าตัดในบริเวณของเต้านม และการผ่าตัดในบริเวณของรักแร้ซึ่งเป็นตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองที่รับการเดรนน้ำเหลืองและเซลล์มะเร็งมาจากบริเวณเต้านมนะครับ การผ่าตัดในบริเวณเต้านมก็จะแบ่งเป็นสองวิธีอีก ในสมัยก่อนจะเป็นการผ่าตัดเอาเต้านมออกทั้งหมดเลย ทำให้หลังการผ่าตัดเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคุณสุภาพสตรีก็จะขาดความมั่นใจนะครับ เนื่องจากว่าจะสูญเสียเต้านมข้างนั้นไปทั้งข้าง ก็เป็นที่มาของการผ่าตัดที่เรียกว่าการเก็บเต้านมหรือ breast conserve therapy เป็นการผ่าตัดเอาเฉพาะตัวก้อนออกพร้อมกับขอบเขตที่อยู่รอบตัวมะเร็งไปประมาณ สองเซนติเมตร ทำให้สามารถยังรักษาและเก็บเต้านมและสรีระของข้างนั้นไว้ได้นะครับ โดยทั่วไปหลักการในการเลือกว่าคนไข้กลุ่มไหนสามารถผ่าตัดด้วยวิธีนี้ได้ ก็จะเป็นกลุ่มที่ก้อนมะเร็งเต้านมเนี่ยยังไม่มีขนาดใหญ่มากนะครับ สามารถผ่าตัดออกไปโดยที่เต้านมไม่ได้เกิดการเสียรูปแต่อย่างใด และตำแหน่งของก้อนก็มีอยู่เพียงไม่กี่ตำแหน่ง สามารถในตำแหน่งการผ่าตัดครั้งเดียวได้ โดยไม่ได้จำเป็นจะต้องผ่าหลายๆจุดทำให้เต้านมเกิดการเสียรูปนะครับส่วนที่สองก็คือการผ่าตัดในบริเวณรักแร้ซึ่งเป็นตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองที่ทำการระบายเอาน้ำเหลืองและเซลล์มะเร็งที่มาจากเต้านมข้างนั้นนะครับ ในสมัยก่อนก็จะเป็นการผ่าตัดเอาต่อมน้ำเหลืองออกมาทั้งยวงเลยในจากรักแร้นะครับ ทำให้เกิดผลข้างเคียงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแขนบวมเนื่องจากว่าน้ำเหลืองเกิดการไม่ระบาย ก็เป็นที่มาของการผ่าตัดแบบพิเศษที่ใช้การทำ Sentinel Lymph Node Biopsy นะครับ ก็คือใช้สาร Sentinel เป็นการใช้ สีพิเศษนะครับฉีดเข้าไปบริเวณรอบๆตัวก้อนมะเร็งเต้านม ซึ่งจะเกิดการระบายของสีเนี่ยไปยังต่อมน้ำเหลืองต่อมแรกในบริเวณของรักแร้ของเรานะครับ หลังจากนั้นศัลยแพทย์ก็จะทำการ sample เอาต่อมน้ำเหลืองต่อมแรกที่ติดสีเนี่ยออกไปตรวจนะครับพบว่าต่อมน้ำเหลืองนั้นไม่มีเซลล์มะเร็งแต่อย่างใด การผ่าตัดในบริเวณส่วนของรักแร้ก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปนะครับ เนื่องจากจากตัวเลขจากงานวิจัยเนี่ยพบว่าถ้าต่อมน้ำเหลืองต่อมแรกไม่มีเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยโอกาสที่ต่อมต่อไปจะมีเซลล์มะเร็งเนี่ยถือว่าน้อยมากเลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไรต่อมน้ำเหลืองต่อมแรกที่เรา sample ไปตรวจเนี่ยมีเซลล์มะเร็งไปติดอยู่นะครับ ต่อมน้ำเหลืองทั้งหมดในบริเวณรักแร้จำเป็นที่จะต้องได้รับการผ่าตัด axillary node dissection นะครับ ก็คือเป็นการผ่าตัดเอาต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ออกมาทั้งหมดเลย การรักษาอย่างที่ สอง ก็คือการให้ยาเคมีบำบัดนะครับ พี่หมอจะพูดรวมถึงการรักษาด้วยการใช้รังสีรักษานะครับ เนื่องจากหลักการก็คล้ายๆกันนะครับ เนื่องจากว่ายาเคมีบำบัดและรังสีเนี่ยมีผลในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ร่างกาย รวมไปถึงเซลล์มะเร็งด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อมีการใช้ยาเคมีบำบัดหรือการฉายแสงลงไปในบริเวณดังกล่าว ก็จะทำให้เซลล์มะเร็งในบริเวณดังกล่าวเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตและเสื่อมสลายตายไปนะครับ แต่ก็มี side effect ถึงเซลล์ที่อยู่ข้างเคียงของร่างกายด้วย เนื่องจากเซลล์ของร่างกายก็เป็นเซลล์ที่มีการเจริญเติบโตเหมือนกัน บางเซลล์นะครับมีการเจริญเติบโตเร็ว เช่นไขกระดูกนะครับ เซลล์ของเอ่อเส้นผม เซลล์ของผิวหนัง เซลล์ของเยื่อบุช่องปาก เซลล์ของเยื่อบุลำผนังลำไส้นะครับ ดังนั้นเมื่อมีการให้ยาเคมีบำบัดก็จะได้รับผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดเข้าไปด้วยนะครับ แต่ผลของ side effect เหล่านี้ก็จะอยู่เพียงแค่ชั่วคราวในช่วงที่เราได้รับยา เมื่อมีการหยุดให้ยาเซลล์ของร่างกายก็จะเกิดการฟื้นฟูและกลับมาแบ่งตัวเป็นปกติใกล้เคียงเดิมอีกครั้งหนึ่ง ผล side effect ต่างๆนี้ก็จะค่อยๆหายไปนะครับ ปัจจุบันนี้ยาเคมีบำบัดมีหลายสูตร และสูตรใหม่ๆเนี่ย side effect ก็จะน้อยมากเลยนะครับ ดังนั้นบางคนเมื่อได้รับยาเคมีบำบัดไปเนี่ยก็แทบจะไม่เกิด side effect อะไรเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลไป การรักษาอย่างที่ สี่ ก็คือการให้ยาต้านฮอร์โมนนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยบางตัวจะมี receptor ต่อฮอร์โมนที่เรียกว่าเอสโตรเจน ดังนั้นจึงเกิดการคิดค้นยาต้านฮอร์โมนขึ้นมา ก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นยาต้าน action ของฮอร์โมนเอสโตรเจน และยากลุ่มที่ สอง ก็คือยาต้านการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ ไม่ว่าจะเลือกใช้ยาในกลุ่มไหนตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะครับ ก็จะใช้ได้เฉพาะเซลล์มะเร็งที่มี receptor ต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนเท่านั้น ดังนั้นเมื่อมีการผ่าตัดก้อนมะเร็งออกไปเนี่ยเราก็จะมีการส่งไปตรวจต่อนะครับ เมื่อพบว่ามี receptor ต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วเนี่ยผู้ป่วยดังกล่าวก็จะได้รับประโยชน์จากการให้ยาต้านฮอร์โมนนะครับ การรักษาอย่างที่ ห้า นะครับก็คือการให้ยาที่ออกฤทธิ์จำเพาะเจาะจงหรือ targeted therapy ในกรณีของมะเร็งเต้านมเราจะพูดถึง เฮอร์ ทู receptor นะครับ เมื่อเราส่งก้อนมะเร็งหรือเซลล์มะเร็งไปตรวจแล้วพบว่ามี เฮอร์ ทู receptor positive นะครับ ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์จากการให้ยาที่ต้าน เฮอร์ ทู receptor ได้นะครับ ซึ่งยาตรงนี้เนี่ยมันออกฤทธิ์ค่อนข้างเฉพาะเจาะจง และมี side effect น้อยมากไม่เหมือนการให้ยาเคมีบำบัด แต่ก็มีราคาแพง ดังนั้นเมื่อเราตรวจชิ้นเนื้อแล้วพบว่ามี เฮอร์ ทู receptor positive เนี่ยก็สามารถเลือกใช้ยากลุ่มนี้ได้นะครับ เพราะว่าได้ผลดีออกฤทธิ์โดยเฉพาะเจาะจง แล้วก็มี side effect น้อยมากนะครับที่หมอพูดถึงคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาทั้ง ห้า วิธีเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมแล้วนะครับ ดังนั้นใครมีญาติหรือมีสมาชิกครอบครัวหรือตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมและเกิดข้อสงสัยในการรักษาผ่าตัดมะเร็งเต้านมว่าตัวเองเหมาะกับวิธีไหนอะไรยังไง ก็สามารถปรึกษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลได้นะครับ โดยเฉพาะคุณหมอที่เรากำลังรักษาอยู่ เนื่องจากว่าเราก็ได้ศึกษาข้อมูลเหล่านี้แล้ว พี่หมอก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อการรักษาตัวเองของเราเนี่ยนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครชอบ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ